ก็มาถึงเวลาการทำอาหารเช้าแล้วครับเพื่อนเมื่อกี้ทำหนูเสร็จแล้ว นะฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาทำเป็นอาหารของเราแล้วไปส่งเขาครับเรียบร้อยแล้วครับ กับ พี่ชายผมโทรมาสั่งไว้ไม่ใช่โทรมาสั่งดิ ส่ง Messenger บอกว่าเอาไว้ให้สัก2 โลนะ ไปแล้วครับ ไปโลครึ่งก่อนที่เหลือให้กินมั่งเถอะ <laughs> เดี๋ยวสับฮะสับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถือเรื่องการสั่งนะถ้าของมันจะได้มันก็คือได้นะมันอยู่ที่ฝีมือเรามากกว่า ถามว่ามีดวงไหม ไม่มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น บางทีอ่ะหนูอ่ะ วันนี้ออกหากิน พรุ่งนี้อาจจะไม่ออกก็ได้บางทีเขาอาจจะไม่ออกทุกวัน นะ ตอนนี้ก็ สับก่อนครับหนูไม่ใหญ่มากวันนี้ไอตัวกำลังสวยๆมันเต็มท้องเลยเพื่อนๆป่ายะขนป่าข้าวแล้วก็ในป่ามันอยู่ใกล้ๆกัน ทางไม่น่าจะติดก็ติดแปลกว่ะ ดูเหมือนไม่มีหนูด้วยซ้ำไอ้ที่ว่าหญ้าเขียวๆที่กัดไม่ติดเลยแสดงว่าพวกมาสั่นตอกยิงไปหมดแล้ว เชื่อเลยเมื่อคืนก็เจอ 2-3 คนพวกมาสั่นตอก มาสั่นเจอกลับอะ ฝากถึงพวกสั่นตอกเลยนะครับเวลาเจอกลับอ่ะขอให้เกียรติกันนิดนึงให้ถอยออกมานะเพราะต่างคนต่างหาอย่างผมอ่ะดักหนูว่าคุณสั่นอ่ะยังไงมันก็คุณก็อาจจะได้ชัวร์อยู่แล้วยิงอะนะ นอกจากว่าตัวไหนยังไม่ออกแค่นั้นเอง ถ้าเจอกลับกรุณานะฮะช่วยถอยออกมาด้วยครับไม่ใช่ไปยืนสั่นอยู่ข้างๆกลับนะ แต่เห็นรอบหลังนะนักแข่งนะผมบอกไปก่อน สำหรับพวกที่ไม่ดีนะแต่สำหรับคนดีก็ที่มีมารยาทก็ขอบคุณครับ นี่ได้นกคุ้มมาด้วยฮะก็ คิดบ้างฮะไม่ใช่ว่าขายหมดพวกสั่งอย่างเดียวเลย จะไม่ขายให้ก็เกรงใจคิดบ้างครับ ได้มา2 ตัวสับบนเลยฮะ สับบนเลย เดี๋ยวจะให้ดู นกคุ้มก็ หน้านี้นกคุ้มก็ตัดอ้อยมันจะนอนกันแบบเยอะนะฮะนอนอยู่ตามหัวคะนานะเพื่อนๆส่องตามหัวคะนานกคุ้มอืดนกคุ้มม้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ม้านะนกคุ้มม้าไม่ใช่ม้า ฟังให้เข้าใจด้วย นะฮะสับไป เหมือนเหงาอะชีวิตอะวันๆไม่รู้ทำหาเลย ถ่ายวิดีโอคุยไปไม่มีเพื่อนอะ ถามแมงคุยอยู่คนเดียวเนี่ย เขาบอกว่าทำยังไงให้มีสุข ก็อยู่ให้เลยวันพฤหัสไปก็จะมีสุขแล้ว สับครับ <laughs> ตลกเยี่ย ครับก่อนนั้นก็ อีกหนึ่งซิงเกิลครับซ้อมคอครับซ้อมคอ ซ้อมคอฮะเปิดไปเลย ฟราชุมชนฮะ จวด เปื่อยใส่กู เขาบอกกินยากแต่กินน้ำกล้วยอะไร หาคำตอบไม่ได้ สับไปครับ เดี๋ยวจะมาดูตอนรวนผัดนะ นี่ ทำไมเขาถามมีเพื่อนๆหลายคนเวลาเห็นผมมาถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้เตาแก๊สละไวดี ก็บอกไม่ชอบครับ ไอ้ที่ไม่ชอบเพราะไม่ใช่อะไรไม่มี <laughs> ที่บ้านมีเตาฟืน กระท่อมใช้เตาฟืนครับ อยากมีเหมือนกัน แต่ก็เอาไว้ก่อน แต่การทำอาหารนะผมว่าเตาถ่านเนี่ยสุดยอดแล้ว เร่งไฟใส่ไฟไป นี่แหละเตาถ่านเตาไม้เตาฟืนแล้วเนี่ยสุดยอดแล้วนะการทำกับข้าวนะ มีเอกลักษณ์ เพราะคนพ่อคนแม่เราเขาก็ ใช้แบบนั้นอะมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วเป็นวิถีของคนไทยสมัยก่อนด้วย ชอบครับชอบ สับแล้วครับสับแล้ว สับไปสับไป วันนี้ จะคั่วแห้ง เมื่อวานก็แห้งแล้ว เอาคั่วน้ำมั่งให้คั่ววะคั่วน้ำเมื่อวานนี้ว่าจะเอาน้ำคลุกคลิกไม่คลิกไปแห้งเลยกระทะ หาย เพื่อนๆท่านไหนนะอยากจะมาเซียนพังพรนี่ เซียนชะมดเซียนกระต่ายนะครับเพื่อนๆถ้าอยากมาเที่ยวติดต่อมาเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปหา ได้ไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะ อยู่ที่ฝีมือ แต่พังพรนี่เยอะแน่ แต่ไปก็ผมก็ต้องแบ่งกับผมอะแต่ผมจะพาไป เซียนพังพรนะ โคตรเยอะพังพรและตัวใหญ่ด้วย พังพรแดงอะเยอะแล้วก็พังพรหมอกตัวใหญ่ก็ไอ้พวกนี้เขาจะมีอาณาเขตของเขาหากินนะถามว่ามีไหมมี หรือยังไงเพื่อนๆชอบของป่าอะไรก็ฝากคอมเมนต์ก็ไว้นะว่าอยากได้จริงเปล่าหรือว่าอยากสนับสนุนอะไร ผมจะซ้อมการพูดการคุยการถ่ายไปก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดช่องใน YouTube นะครับ ยังตัดต่อไปเป็นเพราะว่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยเรายังไม่มีอะไรดีๆ ทำไปเพ้อเจ้อไปเหมือนเหงาปากอะ พูดคนเดียวไปมั่งอะไรมั่งก็ชีวิตก็แม่ก็ใช้ชีวิตอยู่แค่นี้อยู่แล้วเพราะไม่ได้มีขามีเหี่ยวอะไรก็ใครหา ไม่วุ่นวายใครอยู่แล้วอยู่อย่างนี้สบายใจ อยู่ยังไงให้มีสุขก็อยู่ให้เลยวันพฤหัสไปครับ เดี๋ยวเตรียมตัวผัดสักครู่ นี่ก็สับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เตรียมครับเครื่องแกง เดี๋ยวตามก่อนครับเดี๋ยวตามแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็มีอะไรบ้างก็จะมีพริกไม่ต้องเด็ดควันนะตากให้แห้งเลย กระเทียม เกลือ เดี๋ยวก็หอมสักหัวหนึ่ง ประมาณนะ แค่นี้แหละไม่ต้องมีอะไรเยอะไม่ต้องไปใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดยัง เอาแค่นี้ของป่าของเรานะ ทำไมเราถึงเอาแค่นี้ก็ของกูมีอยู่แค่นี้นะก็อยากใส่ได้มากกว่านี้ เอาแค่นี้ไปก่อน แล้วทีนี้เราก็มาตำปนกับเครื่องแกง นะ นี่เขาเรียกเครื่องแกงป่าสูตรใครสูตรมันนะ สูตรกูใครอาจจะว่าเนี่ยไม่เคยทำกินว่าไม่อร่อยยังไม่เคยลองนะ ที่บ้านผมก็ยังขาดปัจจัยหลายอย่างขาดโซลาร์เซลล์ ก็มีแหละแค่600ใช้มาแป๊บเดียวก็หมดอยากได้ แต่พยายามจะเก็บเงินซื้อไอ้พวกชาร์จโทรศัพท์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้นิดหน่อย มาอยู่ที่เนี่ยอยู่อุทัย เมือง พระชนกจักรีเชื่อไหมมีแต่คนใจดีนะ ตั้งแต่ผมไปอยู่ที่ไหนมาอาจจะมีใจดีทุกที่แหละแต่ว่าผมอยู่ที่เนี่ยผมรู้สึกว่าคนที่เนี่ยใจกว้าง ให้โอกาสซึ่งกันและกัน ไม่ดูหมิ่นไม่ดูแคลนกัน ไม่รู้ว่าเราจะมาจากไหนเขายินดีต้อนรับ คนอุทัยนะ ใจดีครับผมคนนครสวรรค์ยอมรับได้ว่าคนอุทัยนี่ใจดีน่ารัก น่ารัก เกือบจะทุกคนให้ 99% อ่ะที่ความน่ารักนะเหลือจากนั้นก็คือแบบก็มีบ้างที่ยังเห็นแก่ตัว อาจจะมีแต่ที่ผมที่ค้นพบมาก็ใจดีทุกคนที่ผมคุยมานะมีใจดีมีพี่ผมที่อยู่ที่นี่พี่ยาพี่มีทุกคนนะที่ผมรู้จักมาลุงรักอะไรเงี้ย ดีสำหรับผมมากเลย ดีจนเราเกรงใจเราไม่กล้าไปรบกวนเขา เราจะเอาคนไม่รู้จักกับกลัวคนอื่นเขา ไม่ดี ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ไม่ทำให้พี่เราเดือดร้อนดีครับพี่ดงพี่แดงพี่ใจแต่การทำกับข้าวนะ จะมีอยู่สองคนที่ผมเห็นทำกับข้าวอร่อยในบรรดาผู้หญิงนะ พี่หมี แล้วก็พี่ใจเนี่ย ทำกับข้าวโคตรอร่อยเลยผมเชื่อนะว่าถ้าเขามีเงินไปลองไปทำร้านอาหารป่าหรือทำอะไรสองคนเนี้ยอร่อยแน่นอนผมบอกว่าขายดีอ่ะ เขาทำกับข้าวอร่อยอ่ะผมเหมือนทำก็แค่เหมือนไม่มีอะไรนะแต่อร่อยยอมรับอร่อยพี่หมีพี่ใจเนี่ยสองคนเนี่ยพิถีพิถันมากการทำกับข้าวนะผมชอบ วิธีการทำของเขาอะดูเหมือนจะมีอะไรนะ แต่โคตรอร่อยบอกเลย โอเคเดี๋ยวจะผัดให้ดู ก็จะมาเป็นช่วงๆนะฮะตอนนี้ก็รอเอาฟืนใส่ไฟก่อนไฟแรงนะ เราก็มาเติมน้ำมันเครื่องของตัวเราเองนะ ซ้อมคอ ผู้ใหญ่ที กับ ที่อยู่ชัยนาทนะ <laughs> ลืมชื่อ เดี๋ยวผมซ้อมคอก่อนคอผมแข็งแล้ว ฟัง เป้งเป้ง เดี๋ยวเจอซ้อมคอสุราชุมชน นิ่งเป็นไงนิ่ง พูดไม่ทันไรไอ้เหี้ยออกจมูก ฮะสักครู่สักครู่ ไอสัตว์เพ้อเจ้ออยู่คนเดียว ใครจะดูก็ดูนะใครไม่ชอบดูก็เลื่อนผ่านไปอย่ากวนส้นตีนนะครับ เมื่อเราเตรียมไฟเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมก็ นี่ก่อนแรก ต้องล้วนก่อน สูตรผมมันทำอะไรง่ายๆทำอะไรง่ายๆคนที่เคยกินฝีมือผมก็ว่าอร่อยดีดีโคอ๋ออร่อยนะอร่อยอร่อย แต่บางคนก็ตอบคนตีนดีกว่าไม้ดีดปากไอ้สัตว์ บ้านกูมีแบบเนี้ยจะเอายังไงอะ ที่นี่ผมไม่ได้อยากเรียกกระท่อมนะผมมาเรียกบ้านมากกว่าเพราะมันมีความสุข บางทีบ้านแม่งไม่มีความสุข ใช่ไหมบ้านมันไม่มีความสุขจะไปเรียกบ้านมันก็ไม่ใช่ไอสัตว์กูจะเรียกแบบ ที่อะไรก็สักอย่างมันไม่มีความสุขอะ ที่มันมีความสุขก็อยากจะเรียกบ้าน แต่ซ่องไม่ได้นะซ่องเรียกบ้านไม่ได้ซ่องก็คือซ่อง อาจจะมีความสุขแวบๆเลยความสุขเสียตังค์ ครับ เรียบร้อยอะ ใส่ไป นี่เป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงเช้าเหงาปากฮะ ก็ไม่รู้ทำอะไรก็ ทำไปพูดไปบ่นไป นะฮะ ใครชอบก็ชอบอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ช่างแม่ง สนใจใคร เดี๋ยวก็เราล้วนก่อนไม่ใช่เหี้ยใส่พริกแกงก่อน เดี๋ยวพริกแกงใส่เลย ไอสัตว์มองเห็นไหมนะกระทะกำลังเป็นควัน